วันนี้มาเอาหญ้านะคะ อ่าซุปเปอร์ลิสท้ายเขื่อนเขา เจ้าหน้าที่ให้คนละห้ากอค่ะ ตัดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหมือนอะ บอม ทำไร กี่กอแล้ว บอม <laughs> พี่เอาเข้ากลุ่ม
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอสิบกอ
เออสิบกอครบแล้ว
โอ้โหกอนู้นใหญ่อยากได้อะ <laughs> แต่เราต้องซื่อสัตย์ <laughs> บอม ไปไหนคุณจะไปเอาต้นอะไร <laughs> โอเค เพื่อนๆ ใครจะมาเอาหญ้าก็มานะคะ ไหนมะเดื่อ ว้าวมะเดื่อละยักษ์ครับพี่น้อง เฮ้ยไปดูมีต้นมีต้นเล็กนะ โอเคมาเอาหญ้าแถมมะเดื่อยักษ์นะ โอเค นั่งพัก บอมชูสองนิ้วด้วย